สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า วันนี้หญิงหนึ่งปามาเก็บบรรยากาศติดแม่น้ำมะแห่งหมู่บ้านหนึ่งเนาะเจ้าเนาะ นี่มากับหมู่ปีปีเป็นเจ้า หันเปิดก็ได้กันอยู่เจ้านี่ แต่ว่าเปิ่นไม่ยกกันเนาะเปิ่นว่าเปิ่นพอได้อยู่ก็เลยมาลองมายกแห่งวันหนึ่งเจ้าหญิงหนึ่งนึกว่าน้ำมันจะขึ้นเจ้านี่ฝนตกตกคืนหนักขนาดเลย ปรากฏว่าน้ำมากก็ยังบ่ขึ้นบ่ลองนะเจ้าเนาะ นี่ โอเคเจ้าหมูเยอะเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันเลยเจ้า โอเคเจ้าเดี๋ยวมาลุ้นพอตาแรกเลย
มีแรงใจแรงเชียร์
ก็พอได้กันนี่เจ้านี่ นิดนึงเอาจำมาผิดเบอร์เจ้านี่หมูจะได้ปลาซิวก็เปิ่นก็ ดู เอาหนึ่งจุดห้ามาเหี่ย ว้ายตัวแรกมันมันมัน ไม่ใช่ปลาซิวเจ้านี่ปลาสไตน้อย
มันมันมัน
ปลายัง
เออ
<laughs> ปลาจอน มีปลาจอนเจ้านี่
มาน้ำอีต้องเอาจำทีมาไว้ก่อน
ลูกกำพิษนึกว่าหนึ่งจุดสามเป็นหนึ่งจุดห้า
นี่หลวงพ่ออย่างนี้เดี๋ยวนี้เธอ
<laughs> อุตส่าห์ว่าไม่เลยว่ะพูดเห็นหูไปเล็กมาเล่น กำจำมาพิษอันเจ้านี่ นะ
วันนี้เป็นของค่ายทหารเป็นอารมณ์ดี
ถ้าปัจจรหนึ่งจุดสามนี่ขำหมดเจ้าหนึ่งติดนะหัวมันขำ นึกว่าพิษต้องได้ตัวใหญ่เท่านั้นเจ้า ตัวน้อยนี่มัน หลอดหมดอะ
ของบ้านปุ่นมีป่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยป่าเนี่ยหม้อขนาดอ่ะกูจะมาเที่ยวตรงป่านี่ก็ก็กล้วยนะคุณยีก็ถือก็กล้วยอ่ะ
เออหยุดพอละเออต้องไม่บอกแนะแนวนักร่ำเหลือ
ลองอีกที โอ้หอยมาติดขอบจำนี่นี่
เวลาน้ำขึ้นแล้วไปทางไหนก็ดีไป
ถ้าหอยกินอันดับแรกนี่บดี <laughs> เอาออกก่อนเจ้า หอยลาย หอยลายน้ำจืด
นี่ไง
นี่เจ้า
ถ้าสุดได้ไปหา
ปะ ปะจอนเจ้า
ปีแต่ว่าปีจะไปปุ่นไหนอ่ะ
ไปไหน
นะอย่าดูปีซานี่ก่อนกับ
โอ้ ยตกไปเนี่ยแล้ว
นี่ได้
โอ้นี่กับปะจอน
ไป
โอ้มันได้ปะจอนกันลูก
ปุ่นอากาศ
เปิ้งมันมาตั้งเพ่กันลูก นี่เจ้า อ๋อตายหญิงหนึ่ง
ไหวจะมันไหวไหว
อ๋อตายหญิงหนึ่งนี่นี่
มี
ว้ายกับมันพงเนอะ
กันละ
ไหนน่ะ ยังสักอย่างอ่ะ พดน้ำหน่อยอ่ะ พอปีตั้งนานตัวโอ้ยขัดใจขัดใจหนึ่งตัวว้ายหลายตัวเจ้าดู
เอาฝาก
โอ้ปลาจอนกำสามกำสี่
เดี๋ยวเปิ่นห้อยย่ำเอาตัวห้อยก่อนน่ะ
เออกำสามกำสี่น่ะหญิงหนึ่งได้กุ้งตัว <laughs> ว้าย
ที่ไปไปถึงปุ่นแล้วอ่ะ
ท้องมันกรีดกราดกันเจ้า
อันน่ะกะเคาะเอาเนาะ
มันมันมันกุ้งอ๋อ
เคาะที่ห้องหันห้อยเคาะก็แม่นนะก้า
ประเทศคุด
ผมแกดีเนาะ
นี่ มีห้อยคุดปลาจอนด้วยเจ้าห้อยขูดเนาะปลาดอกแสะมาขูด โอ้ปลาจอนหลายเจ้านี่ ปลาจอนหรือปลาลากกล้วยเนาะ
เออตกว้าเป็นได้ป่าแปลก
ปลาอย่างปีเพราะมันห้อยตะหลุมมันเนาะ
ลงรถหน่อย
ห้อยห้อยตั้งอันน่ะ
ตอนนั้นก็ลงรถรถเนี่ย
ตั้งหน้า
เดินมา
โอ้ไปใช่หนึ่งจุดสามกันเขาถ่าเจ้านี่ ยังยิบพิษอันน่ะ ปลาจอนกับตัวน้อยเหีย
ดิ้นลูกดิ้นดิ้น
นะ แล้วก็เปียกหอยอีกวันนี้ ไปทางโคอีกหน่อยดิค่ะ มันได้ปลาจอนนั่นติ๊กๆหนึ่งได้สักตัวเจ้านี่ ตาที่สาม มีตั้งนี่อีกอะ
เพราะคน
หรือว่ามันใหญ่หลอดไปหมด
เอาไปไหนเฮีย
ใช่
เออ
เห็นตัวแล้ว
ปลาจอน
ไม่ถือเอาตัวมาทำให้ก่อน
นี่เหรอ อย่างสักอย่าง เฮ้ย
น้ำมันหลอดหมดอ่ะ
เนาะ
เล่นปลาขาวไป
ที่ยกจะอีได้
อันเนาะ
โอ้ยกาจะใหญ่ตีซะหน่อยได้ปลาจอนเจ้าห้ามหล่นนะเฟ้ยเดี๋ยวก่อน สอบติดตาก่อนตัวแหลกเจ้าโอ้ย
มาเอาเอาได้แล้วหัวปุ่นนะ
ตักว่า
ฮะ
จะตักก่อนยังบ่ยิกเอา
โลลูกเจ้าอันนี้กล้องทั้งปืนนี่กะ
เอ อ จะได้
หล่อนเนี่ยแล้วเจ้าตัวแรกเอาไหมเอาไหม ขำหันละกะ
โอ้ยคนเนี้ย
อย่างตุ้งนิ่งตุ้งนิ่ง
ตัวนี้มันไปตกหันน่ะที่ตัวได้ตะวางน่ะ
น้องกำบ่
จะแดดออกมา
โอ้ป่าตัวนั้นออกคุณหน่อย
อ๋ออ๋ออ๋อ มันหนุ่มโนนาง
แรงใจกำลังแรงใจมาแล้วสักตัว
ขำก็ขำก็ปลาจ้อนหญิงหนึ่งเออปลาซิวขำหนึ่งตัว
คุณเนาะมั้งคุณเนาะ
ฮะ
หนึ่งตัวนะ
ไหนน่ะ
คุณเนาะ หนึ่งตัวแล้ว
สองตัวเจ้า <laughs> กั้นตายแม่ลูก เดี๋ยวเถอะ ลงมา เออถ้าตัวมันอีนี่
ปลาขาวปลานั่นมันตัวนี้
หลอดมาได้เจ้านี่ ปลาซิวปลาซิวเข้า
ที่ไหนน่ะที่ไหนน่ะทำสองตัวก็ได้
นี่มาเออตกน้ำไม่เหี้ยตัว
ลงไป
มา มา วันนี้เป็นอย่างโมโหเจ้านี่
ฝางมันเลยเป็นอย่าง
วันนี้เป็นอย่างโมโหมันบ่หมาน เด้อปีได้ปะอันจอนอยู่นี่ หัวเราะหัวเราะยังผู้ชนะ ลองกันมั้
จอนซักจอนซัก
เพื่อนหนีมา
อืม ปุ่นอยู่ขาปุ่น
ก็ตำมันมันกันเพื่อป่า
ไหน เข้าไปในบุ่นหน่อย
ขึ้น
ไม่ใช่ขาปัวปลา
โอ้ ตานี่เนาะ มันไทยกันไหม
หล่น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 
ตำเตอะอ๋อ
หล่นเตอะ
เอาใหม่เอาใหม่
ขอให้เมา
โอ้ยยังจนคลึกคึก
แม่
คลึกคึก
มา
ยังอยู่ไหม นี่ป่าตัวนี้จนเด็กอะ ปลาซิว โอ้ย
แบบมันเหมือนแต่ว่าเลย
ปฏิหารย์มีจริง
แต่ที่มันมีจริงวันมันเป็นเหมือนนี้
เนี่ย
อันเลยเลยได้บุญละ
นะ
ปลาจอน
แล้วนี่ก็จะเอ๋น้องหวานเนาะ เออเนื้อมันจะเอ๋ปลาจ้อนมันอ่ะ
<laughs>
เนี่ยนี่
อะไรเอ่ยมีอะไรไหม นอน นักนักจำตี โอ้ดีเหรออะไรเลยเลยเลยมันมันมัน มันมันมันโอ้จับหูพอดีเจ้านี่ ถ้ายกจ้านี่มีสิทธิ์หลอด ตัวแรกเจ้า ตัวแรกตัวแรก เออ จะติดถุงมือขึ้นมาอยู่ ลงไป
ไอ้ตัวอะไรไม่แรงรู้นะ
ว้ายเป็นหมู่เป็นหมู่คณะ
ฮันละอะยัง อะไรโอ้ปะปะยังโมโหปะจอนครับพี่
แล้วตอนนี้มันหนีละ
ยก หนึ่งตัว โอ้โห ใส่เฮงด้วยนี่ โอ้ตอนนี้น้ำตื้น เอ้าติดอะไรเอ่ย ปลาน้อยเจ้าเมา
ขึ้นตรงบนสวยลงตะลุ่มนะ
หัน เปิดขึ้นไปบนกันให้เหมาะ อีกหนึ่งกาจะขึ้นไปตรงนี้เจ้านี่นี่หนึ่งให้ดู หันป่าออกอยู่เนาะแต่เปิดจะขึ้นตั้งบนกันแล้วเจ้า ตัวเปิดดีกว่าเนาะยังไงจะได้เก็บบรรยากาศมันหม่อนๆเจ้านี่ หันป่าออกอยู่เนาะ แต่น้ำตื้นเจ้า ลองดูของกำ ไปง่าย หนึ่งตัว ปลาซิวปลาซิว ปลาซิวใหญ่เจ้า โอ้ย
โอ้
<laughs> ดีแต่ดีดว่ะมาเพ่
ย ไอ้เจ้าว่ามันก็ล่นมาแล้วก็
ก่อยเธอไปกำนวยเจ้า โอ้ยลึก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  ว้า ปลาช่อนปลากระจกปลาซิวปลาซิว ได้กว่า ได้หรือรอด เออ ไงเก็บ โอ้ห้อยปุ่นตัวมาหัน ง่ายคนเจ้าอย่างหนึ่งซุนในคอไปดิโอ้ย โอ้ย มันอลูอโลอย่างกันตั้งบนหมด ปลาซิวตัวเขานี่ตัวเดียว ปลาซิวเข้าเจ้าดู ตัวใหญ่อยู่ นี่ คิดขาดเนาะเจ้าเนาะ น้ำมาเป็นทำฝายไว้หลายตอนเจ้าหลายหมู่บ้านเนาะ ถ้าน้ำมาไปเยอะแต่แต่นี่ ป่ากว่ามันจะขึ้นผ่านด่านติดฝายจะเป็นกั้นไว้ท่าน มันขึ้นมาได้เนาะ ช่วงนี้ก็จะเอาเฉพาะป่าตีป่าเก่าเจ้าที่มันตื่นน้ำฝนมาเนาะ ก็ลองรุ่นกันไปเจ้าว่าจะได้นักจะได้นักได้น้อย อีกที มีปลาจอนไหม นี่เจ้า เอา ยาย โอ้ไอ้ยังเมาพอปลาแก้วปลาหมูโดดออกไป เสียดาย ไงต่อ เออ หลายตัวอยู่เขาตั้งปืน ดูปลาซิวใหญ่ ได้กับปลาซิวเจ้านี่ ปลาซิวกับปลากลมน้อย หล่นไม่เอ่ย หล่นไม่เอ่ย ไปได้ทีละตัว เอาขำ ปลาซิวทีละตัว สองตัว เดี๋ยวก็ ปอกิโลคนเดียวเจ้า นี่นะ แต่นี่เป็นปลาซิวเข้าเจ้านี่ ง่ายแล้วเจ้า เอาคำมายังโหคำมาหิน ปลาก็อยู่ตั้งหลุมตั้งสองตัว ปลาซิว โอ้ย เป็นปลาหินเจ้าตัวนี้ ง่าย เออปลาจอน ปลาจอนปลาจอน ปลาจอนปลาจอน นี่ปลาซิว ปลาซิวไว้ก่อน เปิ่นกันได้กันจัดหลายอย่างนึงกำลังได้ตัวที่สอง นี่นะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มันหวันตัวนี้ มันจะลบก่อนนะ
ลูกนั่นน่ะเดี๋ยวก่อน
เยอะ
เดี๋ยวก่อนมีรับเปล่า
นี่ละเลาะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่เจ้า
เอามาไล่มา
ปีเป็นมีการไล่ปลาลงมาเจ้านี่นะเนี่ย อะละละละ เข้าแต่เฮ้ย
ไปไปนี่ ไม่เอา
ปลาแก้วกับปลานิน ปลานินน้อย เจ้านี้เจ้าใหญ่ใหม่แล้วเนาะ หมูปีปีมันอยู่ตรงบนบนกันเจ้า ยังอยู่ตรงนี้ กำลังมาถึงเจ้านี่ น้ำลึกขนาด ดีตะกี้เบอร์ ลงเดินกลางเจ้านี่ <laughs> ดีเลาะหิมมันเนาะ แค่เจ้าเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันเจ้า อะไรในกอไผ่เลย ฮะ ฮะ เออ ไป ปีบอกปลาสร้อยโดดตั้งหลุมบนมั้ง ไปเอาปลาสร้อย <laughs> ง่ายมาเจ้า ง่ายกะไป เดี๋ยวเอากล้องกับ กระชังไป
ไม่ก่อนก็ได้บ้าง
เออ ง่ายไปเรื่อยๆอิดขนาดตอนนี้จอดนี่ก่อนเจ้า โอ้เป็นคิดกัดเนี่ยกันตั้งหลังพุ่น <laughs> ไปตั้งหิมตัวเปิ่นพุ่นดีกว่าก้า โอ้ยปลานิลน้อย ขวด ปลาซิว ปิกมาตอนนี้ยังดีกว่าเจ้านี่ยังพอมีปลาซิวได้ค่ะ <laughs> เดินไปไก่เป็นท่ามิดบ่ได้ <laughs> ปลาบ่ได้สักตัว เอาปลาไปตายมันกั
นอเราเนี่ยที่คนเอาแกงลำอ่ะ
เอ๊
อืม หันในทีวีเอาไปน่ะ
กินได้แต่เอ๊
กินได้ว่ะ
อ๋อ
แกงเขียวหวานหน่อเราอ่ะ ตอนนี้แกเราไปพอ
<laughs>
หวานอ่ะมันหวานก็
เออคำบ่หิน
อืม แต่เขายังเคยกินตะเกียบ
เอาปลาซิวก็ได้ เออตัวนั้นหลอดไปเห็น
อืมไปหนีกับร้อน
กุ้งว่ะ <laughs> เอออย่างอ่าน
วันนี้มันตกจังอะฝนอะ ว่ามันตกหนักจ้ะ
แดดออกตั้งที่ป่าจะล่องเนาะ โอ้ยมีอะไรในกอไผ่เลยค่ะ
หลอดหมดอ่ะ
แม่นเนาะของน้องมันหลอดทำใหญ่แต่ตึมได้ปัจจน หัวบะขำนี่มันได้ กำจำมาพิษเจ้า
แต่ไม่ก้อยมันจะเหลือหลอดหน่อย
แม่น ถ้าหัวมันเกี่ยวติดปากมันท่านนะมันได้ <laughs> แต่มันเตอร์ถือว่ามาเก็บบรรยากาศเจ้า มาได้เก็บบรรยากาศให้พอมื้นแล้วเนาะ โอ้ยโอ้ยเบี้ยว นี่ จริงยกประจอนกัน อ่ะยก โดด
กูจะได้
<laughs> ได้กุ้ง ได้กุ้งแตนจ้ะ ช่วงนี้ป่ายังมาขึ้นบะลองกันแล้วเจ้าเนาะ เก็บบรรยากาศ มาให้ดูเจ้า แต่ฝนนี่ตกหนักอยู่ต้องรอแหมสักวันสองวันเจ้านี่ อ๋อแม่ได้ปลาอย่างมุ้แล้วเจ้านี่
อ่าถ้าวันนี้เปิ่นว่า
ปะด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 ะไฮโซ เป็นนางเอกเฮ้ย นี่ดักเซฟ <laughs> ใหญ่ก่อน ถ้าหันเป็นห้องน้ำมันไหลไปหันเจ้านี่ น้ำตะหันนะ เอายกได้กับตาเนี่ยเจ้า ถ้าเข้ากำกำนี่ก็ม่วนอยู่เจ้านี่ ปะจอนก็แม่
ปลาช่อน
ฮัลโหลโล
สี่ตัว
โหติดมุมหันตัวแล้วแม่
อืมตัวนั้นสี่ตัว
ติดมุมจำบนอันเจ้าเออแหมอันหนึ่งว่ะแหมตัวเจ้า โอ้ยม่วนเจ้านี่ อย่างเงี้ยสนุก เจ๊ยกแสวยกแสวแล้วม่วน
แต่ว่านี่ม่วนเลย แล้วกาตีที่บ้านสีซ้ำแล้วปีพีนั่นน่ะ เปิ้นห้องมาเอานี่มาเอาเอาปากนิดน้อยไอ้เนาะ
<laughs> อืม
มาพี่โอ้ได้เป็นกิโลป่ะน่ะ
<laughs>
เปิ้นทั้งว่าปลาเนาะนี่อืม
ดีกำลังจะไปนะนี่
ตั้งเพราคาแป้งปลายปลายจอหน่อยเนาะหัวไปเอาป่าราคาถูกไป
<laughs>
เข้าสี่ตัวหรือสองตัวก็มีตัวเดียวก็มอง
ตัวนึงก็บักเข้าของน้องเนี่ยเอออย่างอันนี่ เออเข้าอีกตัวซ้ำเป็นปลานินเอ้า โอ้ย
แล้วตีน้ำโต๊ะให้พอล่ะ ไม่ตกไม่ตกนะ
แม่ไปได้ปลาจอนละ
แต่ว่านี่หวันนะก่อยยก
ปลานินน้อยแหมกำ
มันตึงลึงลังลึงลัง หวัน
เด้อ มันม่วนกันอยู่เพ่ดู นี่อย่างสักอย่าง โมงนี่ป่าไปเดินทางกว่าจะได้นี่
เออแต่บอล
แม่อ้วนแม่อ้วนเดมแล้วเจ้าเนาะ
มันรำคาญแล้วก็หามองเนี่ย
<laughs> ใหญ่จากโมงนั้นมาโมงเพแล้วเนาะ ตอนนี้มันได้สักตัว
ว้าก็จะเอากู เอาเปลี่ยนกูไป
เออ อย่างนั้นนี่ป่าก็ไม่ได้ ตอนนี้ท้องฟ้าเคลียร์หมดแล้วเจ้า
แต่ถ้าถ้าจะอีนี่จอมเบ็ดกินนะ
เนาะถ้าจอมเบ็ดจะม่วนแม่
อืม
เอ้ยปิดไปจอมเบ็ดดิ <laughs> เออหนึ่งตัวปลาซิว
จอมเบ็ดไหน
น้องปุ่นกะ น้องหลวงมันแม่นะกะ <laughs> โอ้ย
ที่จอมเขาเจียมนะขี่เขาไปมาแบบ
อี
ข้ามมาปะเนี่ยมันป้อมได้หันบ้านหันเมืองอ่ะ ของแดดก็เปิดอ่ะ
เอ้ยจะไปยกแล้วเด้ออย่างนี้ลำเรือนี่
นี่มีป่าใหญ่ติดกระโดดโลดเต้นจับใหญ่มันไปได้
อืม พ่อแม่เป็นยกกันอยู่ค่อยเจ้านี่ เพิ่นยังได้ป่า เออบ่ได้เลยตานี่ จะมีหนึ่งห้างหรือเปิ้นเจ้าบ่ได้เนาะ ปลาซิวถ้ามันใหญ่แต่ก็บ่เข้า อ่านเนี่ยเข้าก็เข้าตั้งนอกเนี่ย ตั้งใส่หัวเปิ้น ห้ามหลุดเนาะเออกำลังจะว่าห้ามหลุด มันตั้งหมานแมวนี่นะรู้สึกได้ โอ้ยกว่าจะได้หนึ่งตัว เรื่องนึงเก็บบรรยากาศสักกำเจ้าป่ายังมาขึ้นบัลลองจ้ะเนาะ ถือว่าเอามาเก็บบรรยากาศนี่พอเหมือนเดิมเจ้า เดี๋ยวสักกำก็จะกลับบ้านแล้วเจ้านี่ กุ้งอีกแล้วน้องจะเก็บกุ้งไปจอมเบ็ดนี่ นี่ ทำตัว <laughs> จอมเบ็ดแดดออกอีป่าถ้าจะกินดีอยู่เจ้า
ปลาหวานนั่นนี่จะมีมี ย่างแล้วก็ฝนไทยย่างหรอก
เป็นว่าเริ่มยั่งแต่วันนี้แล้วนี่
ใส่ติ้วเสื้อ
อืม ปลาก็มีละ
หายหมดปลา
อืม
หัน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 
แหมปลาจอนเจ้าเนี่ยถ้าตัวน้อยๆยังอ่านของยีหนึ่งหลอดหมดเจ้านี่
มันเข้ามันก็บักเข้าเนี่ยกับมันอยู่ตีอ่ะ
มันอยู่ปืนบุญจำเออมันบุญจำว่ะเออปลายังนะ ปลาสไต
มันอยู่ตืดอะเนาะ
นี่เจ้า
มันบุญเข้ามา
ปลาสไตกระโดด นี่ เจ้าปลาสไต <laughs> มันมันมัน
เอามันหันนะเนาะ
เนาะโอ้ปีก็ได้อยู่แล้วน่ะปลาจอนอ่ะ
ติ๊กติ๊กติ๊กนะ
ปีก็ได้ปลาจอน จำมาผิดเบอร์ แต่อู้ถึงปามตึงเคยมีเจ้า ถ้ามีมันตึงขำพองนะปีเนาะ
อืม
นี่ปลาจอนสองตัวแต่งหนึ่ง เดี๋ยวจะสรุปผลให้พอเจ้า <laughs> ได้หนักขนาด
เจ้าตัวใหญ่อะน่ะมันถึงจะขำแล้วนะ
อืม
ที่ก้อยมันอ่ะ
<laughs> น้อยกว่านี้ค่อยก็ขำอยู่ <laughs> ได้ก็ได้ก็
หกสิบ
หมดสิทธิ์แล้วเหรอ
เป็นตัวนะ
นี่สมัย มาเป็นตัวประกอบวะนี่ ได้อย่างกระเปิดสักอย่าง มาเก็บบรรยากาศอย่างเดียวแต่แต่เจ้า <laughs> โอ้ อย่างนี้ ดีได้ไหมคะปลาจอนมั้ง
เออ
เยอะไม่ใช่
เออ
ปลาจอนแหละ ตัวน้อยจัง
เสียน้อยลงไป เล่นจะมุดหาย
<laughs> ได้ไหม
ไป
กลับบ้านเราเนาะ
บ้านเรา
อีกหนึ่งเก็บบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อนเจ้ามันมีป่าเนาะ นี่เก็บกุ้งกำตัว
โอ้นี่จะเก็บบรรยากาศอยู่กันฮะ
เออเว้ย มาเก็บบรรยากาศให้เหมาะ <laughs> กุ้งกันหลอดไปเหีย อีกหนึ่งเก็บบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อนอ่ะยกสองท้าย ป่าบะมีแล้วแต่ว่าปีเปิ้นมาเปิ้นว่าได้กันเจ้าตอนนี้ ก็ได้ประจอนกันเนาะ วันนี้มีเจ้าป่าถ้าจะหล่องลงไปตั้งหลุมหมดละ เพราะว่าตัดนี้น้ำมันตึกตัดนี้เนาะป่านไปบ่ได้เจ้านี่ แต่ตรงอ่าน้ำโขง แล้วก็น้ำของนี่น้ำขึ้นอยู่เจ้า น้ำขึ้นแต่ว่ามันขึ้นมามันบ่ถึงบนเพ่เนาะ ป่ามันอาจจะกลับคืนลงไปเจ้านี่ เฮ้ยเจ้าได้หญิงหนึ่งเก็บบรรยากาศที่ดูแค่นี้ถ้านี่คือผลสรุปของหญิงหนึ่ง แต่แน่ <laughs> ปลาสักสิบ มาถึงเช้าตัวให้กันนี่ <laughs> นี่เจ้า ผลงานหญิงหนึ่งวันนี้โอ้ยจะเรียนดูสงสาร ทอดกลมโป้กินเจ้า แต่ถือว่ามาเก็บบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อนนะเจ้าเนาะ อ๋ออันนี้ของคุณพี่เดี๋ยวให้ดูของคุณพี่คุณพี่เอามาให้ดูตัว ถอดมาค่ะคุณพี่
โอ้ถอดได้ถอดได้ตอน
<laughs> เออถอดมาได้
มัดติดเสร็จละ
นี่ของปีหญิงหนึ่ง นี่ได้สักสองสามขีดอยู่เจ้านี่ นี่เจ้านักอยู่ปะจอน ปะจอนตัวใหญ่ตัวเจ้านี่
ยุบมาหอนหอกอ่ะ
โอ้โหหันภาพก่อนนะ
ยุบมากอ่ะ
นี่ ยุบมาพออีกถ้ามันพลัดลงหลุมไปเห็นยังไง
มันตายแล้วก้า
<laughs> ยังยังตายเตี่ย นี่ เกือบตายเจ้า <laughs> นี่ป่าคุณพี่ใส่ใส่นี่เนาะ เจ้าเลยสรุปผลงานให้ดูแค่นี้ก่อน
ตายแล้ว
เดี๋ยวสาบน้ำสาบฝนได้ยินหนึ่งก็จะป้ามาเก็บบรรยากาศใหม่เรื่อยๆเจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมเจ้า เดี๋ยวเจอกับหญิงหนึ่งใหม่คลิปหน้าเจ้า ขอส่งท้ายเหมือนกันมั้ง หวันมานี่เหรอสักตัว เนี่ยมันซากยังเจ้านี่ ยกจะอี้กับใจอ่อนเนาะ กลับบ้านดีกว่าเจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า